ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์เรื่องของว่าเราควรจะขุดเหรียญไหนดีนะครับ เนื้อหาจะเป็นยังไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพี่ใจพี่ channel นะครับ channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่ไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้นะครับ โอเคครับก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับเพิ่งเข้ามาในวงการขุดนะครับแล้วก็มีเป็นสายขุดที่ใช้ VGA นะครับคลิปนี้แล้วก็มีคำถามนะว่าตกลงเราจะไปขุดเหรียญอะไรกันดีนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้นะผมจะมาแชร์แนวทางนะครับในการเลือกตัดสินใจเนาะว่า เฮ้ยเราควรจะขุดเหรียญอะไรกันดีนะครับเหมาะกับมือใหม่นะมือเก่าเนี่ยน่าจะรู้กันดีแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูที่หน้าจอกันเลยนะ ก็ขออนุญาตยกเว็บ What to Mine ขึ้นมาก่อนนะครับ What to Mine เว็บนี้นะครับก็คือพิมพ์ไปตามนี้ได้เลยนะครับ whattomine.com นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับเป็นตารางอันนี้ขึ้นมานะครับ เอาเป็นว่ามันก็จะมีรุ่นให้เราเลือกนะครับว่า เราจะ ใช้การ์ดรุ่นไหน ทีนี้เนี่ยประเด็นที่มันเป็นคำถามเนี่ยเพราะว่าอย่างนี้ คือเวลาเราเข้าไปหาข้อมูลแล้วกันเนาะในตัวอย่างในตัวกลุ่มแล้วกันเนาะกลุ่ม Facebook ที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนรักนักขุดนะครับก็จะมีหลายๆแนวเนาะเพื่อนๆก็จะใช้การ์ดจอหลายๆรุ่นบางทีเนี่ยเวลาที่เราเข้าไป เสพข้อมูลเนาะเห็นคนนู้นมีรุ่นนี้เห็นคนนี้มีรุ่นนั้นนะครับเราก็จะแบบเอ๊ะตกลงตีกันไปหมดนะครับแล้วยิ่งถ้าเป็นค่ายเขียวในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันจะมีความแบบว่ามึนงงมากนะครับเพราะว่ามันจะมีทั้งตระกูลไม่ลดแรงขุดแล้วก็ตระกูลลดขุดแล้วก็ ลดขุดแต่ละตัวก็จะมีความแบบไม่เหมือนกันละกันประมาณนี้นะมันก็เลยทำให้ไป มีแบบว่าความงงแล้วกันเวลาที่เราเข้าไปเสพข้อมูลครับทีนี้วันนี้นะผมจะมาสรุปเล็กๆน้อยๆนะครับให้เพื่อนๆฟังนะครับก็คือ เอาเป็นว่าเราต้องแยกการ์ดก่อนนะครับหนึ่งเลยนะ ค่ายเขียวค่ายแดงนะครับให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนว่า ตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้เนี่ย มีเป็นค่ายเขียวกับค่ายแดงค่ายเขียวก็คือ NVIDIA นะครับถ้าเข้า มาในวัตถุไมนะครับก็ คลิกเลือกการ์ดไปเนี่ยตัวไหนเป็นสีเขียวนะก็คือค่ายเขียวนะครับตัวไหนเป็นสีแดงก็คือค่ายแดงนะครับ ทีนี้เนี่ยก็ต้องเลือกสายกันตั้งแต่แรกก่อนนะของผมเองผมเป็นสายเขียวนะครับ กัญชงไม่ใช่สายเขียวเนี่ยก็จะมีการ์ดหลายรุ่นเลย ทีนี้พอเป็นสายเขียวนะเราต้องแยกเป็น ตระกูล LHR กับ non LHR ตระกูล LHR เนี่ยก็คือลดแรงขุดแล้วกันเนาะ Light Hash Rate นะครับ มันก็คือลดขุดนะ ขุดได้ขุด Ethereum ได้น้อย ขุด Ergo ได้น้อย แล้วก็ตระกูลไม่ลดขุดเนี่ย มันก็คือปกติของมันนะครับ ซึ่งตัวพวกนี้นะครับก็ ถ้าให้มองนะ เราก็ควรจะเลือกกันก่อนนะว่าเป็น LHR หรือไม่ LHR นะเวลาที่เราจะซื้อการ์ด ทีนี้เนี่ยมาดูตรงนี้นะ อย่างผมขอยกตัวอย่าง 3070 มาแล้วกันนะครับ มันก็จะมี 3070 ธรรมดาอันนี้นะครับ กับอีกอันหนึ่งเป็น 3070 LHR ตรงนี้นะ ในเว็บมันจะเขียนว่าตัว L นะครับ ทีนี้เพื่อนๆลองคลิกดูนะ ลองเปลี่ยนอันนี้ใส่ค่าตัวการ์ดเข้าไปนะ 1 ใบนะครับ คลิกเปิดเขียวขึ้นมานะครับ มันก็จะขึ้นแรงขุดโดยประมาณนะครับคร่าวๆนะครับ ของ WhatToMine เนาะ กด calculate 1 ครั้งนะครับ ทีนี้มันก็จะโชว์ข้อมูลด้านล่างนะว่าเหรียญไหนเนี่ยเป็นเหรียญ number one ในตอนนี้นะ ขุดตอนนี้ได้ตังค์เยอะที่สุด มันจะคิดน่าจะเป็น profit ใน 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเหรียญไหนพุ่งมากๆเนาะ พุ่งจูดขึ้นมานะ มันก็คำนวณออกมาแล้ว เอ้ย เหรียญนี้ก็น่าจะดีอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นการโชว์ profit ณ ปัจจุบัน ว่าขุดตอนนี้ขายตอนนี้เลย คุณจะได้เงินเท่าไหร่ นี่นะ ก็คือมาดูช่องนี้นะครับ เนี่ย 5 ดอลลาร์นะ 5 ดอลลาร์ก็ตกประมาณ 150 บาท ก็คือแรงขุดประมาณ 60 นะ ได้รายได้อยู่ที่ 150 160 บาทแหละ อยู่ในช่วงนี้นะ อันนี้ก็คือเป็นตัว non LHR เอาเป็นว่าอันนี้เนี่ยก็คือขุด Ethereum เนี่ยได้ตังค์เยอะที่สุดนะครับ รองลงมาคืออะไร อันนี้คือ nicehash อันนี้ผมข้ามไปแล้วกันเนาะ ผมไม่รัก nicehash แน่นอนนะ อันนี้ <laughs> มาดูอันถัดมาคือ Ergo นะ Ergo นี่ก็ขุดได้ 4 ดอลลาร์นะครับ 4 ดอลลาร์ โอเค ตามนี้ ทีนี้นะครับก็ gap เนี่ยมันก็ห่างกันอยู่ประมาณ 1 ดอลลาร์เลยเนาะ ก็คือตก 30 บาทต่อการ์ด 1 ใบ ใครมี 3,000 ใบก็ 3,000 ดอลลาร์นะ ก็เป็นล้านเลย <laughs> โอเคล้านหรือเปล่า เออล้าน เอ้ยแสนเนาะ ไม่ใช่ล้าน แสนหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่า 3070 นะ non LHR ก็ได้แรงขุดประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเกิดรุ่นในปัจจุบันตอนนี้เนาะ ที่หาได้แล้วก็เป็นมือหนึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น LHR เราก็ต้องมาติ๊กตัวนี้นะครับ 3070 LHR นะครับ กด calculate ปึ้ง แรงขุด Ethereum มันจะได้ประมาณ44นะครับอันนี้โดยประมาณเนาะเนี่ยตัว Ethereum มันก็จะร่วงลงมาเนาะ ร่วงลงมาอยู่อันดับที่3นะครับมันก็จะมีเหรียญอื่นๆนะ คุกคารูนะครับอันนี้นะเป็นเหรียญ swap นะครับ เหรียญ Ycash นะครับอันนี้ก็ขุดแล้วได้ตังค์ เหมือนจะดีกว่าเนาะ เหมือนจะดีกว่า Ethereum นะครับแต่เพื่อนๆลองดูสังเกตดูตรงนี้นะ เดี๋ยวนะผมซูมไงวะเนี่ย ดูตรงนี้แล้วกันนะครับ ช่อง Profit เนี่ยช่องบนเนี่ยก็คือยังไม่หักค่าไฟช่องล่างเนี่ยหักค่าไฟแล้วนะครับลองมาดูกันเนี่ยก็ Ethereum เนี่ยก็ยังเป็นยืนหนึ่งนะครับเพราะว่า ตัวมันเองเนี่ยก็ กินไฟน้อยนะ ก็ลองมาดูกันนะว่าเอ้ยเราชอบแบบว่า เห็นตังค์เยอะๆหรือว่า หักค่าไฟแล้วได้ตังค์เยอะอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับทีนี้ พอเรารู้ข้อมูลประมาณนี้เนาะคืออย่างตัว LHR เนี่ยผมมองว่าเนี่ยมันมีความแบบไล่เลี่ยมันชนกันอะเราจะเลือกขุดอะไรก็ได้เลยนะ Ethereum ก็ได้ เหรียญอื่นก็ได้ flux coin ก็ได้นะเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันลดแรงขุดตัว Ethereum เนาะ ก็ทำให้เหรียญอื่นมันก็ดูแบบเฮ้ยสูสีกันนะเว้ยอะไรเงี้ย เนี่ย Ergo นะครับ Ergo มันลดแรงขุดไปด้วยนะครับมันก็ drop ลงมาเนาะอยู่ที่ใบหนึ่งเนี่ยได้3ดอลลาร์ คือพอมันลดแรงขุดนะก็คือตัวการ์ดราคามันก็ลดลงด้วยประมาณนี้นะ โอเค เอาเป็นว่าผมจะสรุปสั้นๆว่าถ้าใครใช้ non LHR ในตอนนี้นะก็คือขุด Ethereum เนี่ยน่าจะได้ดีที่สุด คุ้มที่สุดนะประหยัดไฟที่สุดดีที่สุดแล้วกันในตอนนี้ ทีนี้ถ้าเกิดกรณีที่เราใช้เป็น LHR เนาะ เราขุดอะไรก็ได้เลยเพราะว่ามันสูสีกันนะครับ โอเคนะ <laughs> ไม่รู้สรุปอย่างนี้ถูกหรือเปล่านะครับหรือถ้าเกิดว่าเราอยากจะขุด Ethereum ก่อนก็ได้เนาะแล้วก็ค่อยไป swap หรือแปลงเป็นเหรียญอื่นก็ได้ อยู่ที่ว่าเราคิดว่าเราจะเก็งกำไรอะไรนะครับทีนี้ผมให้แนวคิดว่า เนี่ย main หลักของผมนะเอาเป็นว่าผมเองเนี่ยที่ผมขุดนะในสูตรของผมเองเนี่ยก็คือ Ethereum ผมก็ขุดนะเป็น main หลักนะครับเพราะมันเป็นอย่างนี้นะ Ethereum เนี่ยเห็นปะมันก็ยังขึ้นเรื่อยๆนะครับคือเราขุดเนี่ยเราขุดทุกเวลาใช่ไหมครับเนี่ยผมขุดตลอดเวลาผมไม่ขายเลยสมมตินะถ้าผมมองว่าตลาดเป็นขาขึ้นเนี่ยผมก็ขุดเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นเหรียญที่ขุดได้เยอะที่สุดแล้วถูกไหมครับเนี่ยในวัตถุไมเนี่ยมันก็โชว์อยู่แล้วนะว่า คุณ Ethereum เนี่ยคุณคือยืนหนึ่งแน่นอนนะครับอยู่เบอร์แรกเลยนะครับทีนี้ผมก็ขุดเก็บขุดเก็บไปเรื่อยนะครับทุกเวลาที่กราฟมันวิ่งเนี่ย ผมก็จะมี Ethereum เข้ามาเรื่อยๆ ทีนี้เนี่ย พอมันพุ่งขึ้นใช่ไหมครับ ตรงจุดที่ผมคล้ายๆว่าเข้ามาขุดแล้วกันนะเข้าซื้อแล้วกันนะมันก็เหมือนเข้าซื้อแล้วกันเนาะเนี่ยทั่วไปทั้งหมดเนี่ยผมก็จะมีเหรียญเก็บอยู่กักอยู่ส่วนหนึ่งนะครับจากตรงข้างล่างเนี่ยแล้วก็ผมก็มาดูตรงนี้เนี่ยตอนที่มันพุ่ง all time high ตลอดตอนนี้เนี่ยมันก็จึงมีเหรียญเก่าๆเนี่ยที่เหมือน profit มันก็จะมากขึ้นขยายเหมือนได้กำไรมากขึ้นแล้วก็มีส่วนตรงนี้เนี่ยที่แบบว่า ผลิตออกมาเรื่อยๆตลอดนะในช่วงราคาตอนนี้มันก็จะประมาณนี้แหละ ก็เอาเป็นว่าขุด Ethereum เนี่ยตอนนี้ดีสุดในตระกูล non LHR ทีนี้ ใช่ถูกละแต่ถ้าตระกูล LHR เนี่ยเราก็อาจจะพิจารณาขุดเป็น ก็ Ethereum ก็ได้นะหรือเหรียญอื่นก็ได้นะครับอยู่ที่ว่าเราจะเก็งว่าอะไรมันจะขึ้นนะครับอย่างกรณีวันก่อนนะผมก็เคยเล่าให้ฟังเรื่องของการขุด flux coin อันนี้นะ มันก็จะมี loop มีอะไรของมันนะครับ เดี๋ยวแอบไปดูในเว็บCoinEX เนาะ ผมไม่ชัวร์นะ น่าจะเว็บนี้แหละ น่าจะมี flux coin หรือเปล่า แอบดู Exchange เขาหน่อย Search Flux นะครับ นี่นะ Flux USDT นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆลองดูกันนะ Flux Coin Flux Coin เนี่ยถ้าเกิดใครตามในช่องมาเนี่ยก็คือ ขุดนะ <laughs> ขุดแถวนี้แหละขุดเก็บไปเลยนะ 0.5 0.4 ดอลลาร์อะไรเงี้ยนะขุดไปเลยแล้วก็กาวกันไว้นะว่าเฮ้ยมันจะต้องดีดนะ เนี่ยแล้วพอเวลาถึงเวลาที่มันดีดจริงๆเนี่ย มันทำได้ดีนะดูดิ กี่วันมาเองอะ วันนี้วันที่9เนาะ เนี่ยวันที่5วันที่6นะ จริงๆดีดขึ้นมาแค่ตรงนี้นี่ก็แทบจะ ร้องขอชีวิตแล้วเนาะนี่ดูดิมันดีดขึ้นมาตรงนี้เลยนะขึ้นมายอดคอยยอดหัวคอยเลยเนาะ ก็อยู่ที่2ดอลลาร์นะแต่ตอนนี้เนี่ยเหลือ 1.3 แล้วเนาะเอาเป็นว่าจาก 0.5 แล้วกันนะที่เราเริ่มขุดเนี่ย นู่นนะเวลาดีดนะไป2เนี่ย ถ้าเราพอใจจะขายที่1เนี่ยเราก็ได้กำไรเด้งหนึ่งแล้วเนาะจะขายที่2เนี่ยคือแบบ4เด้งเลยนะ ก็คือคูณ4เท่าเนาะลองหันกลับมาดูนะเนี่ย Flux Coin จริงๆก็อาจจะไม่ได้ number one นะตอนนั้นอาจจะขุดได้น้อยนะตอนนี้เนี่ยพอมัน ขึ้นมาอยู่ระดับประมาณนี้เนี่ยก็คือมีคนเนี่ยทอนแรงเนี่ยมาสะสมอยู่นะผมว่านะคิดว่างั้นนะก็ เอาเป็นว่ามันก็จะมี2สายอีกแล้วกันเนาะว่าเราจะเป็นสายไหนผมเคยทำคอนเทนต์แนวๆนี้แล้วแหละว่าเฮ้ยเราเป็นสายดองหรือว่าเราจะเป็นสายขายรายวันเพื่อนๆก็ต้องเลือกสายกันก่อนถ้าใครเข้ามาใหม่ๆเนาะก็คิดว่าขายรายวันเนี่ยโอเคและคุ้มดีนะครับก็ขุด Ethereum นั่นแหละนะดีที่สุดประมาณนี้แหละ พูดแล้วก็งง <laughs> เอาเป็นว่านะ อยู่ที่ว่าเราคิดว่า เราจะเป็นสายไหนด้วยส่วนหนึ่งนะ อย่างผมเองก็ขุด Ethereum เป็น main เนาะเพราะว่าต้องมีเงินที่ต้องเอามาผ่อนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเนาะ ผ่อนหนี้สินนะครับก็จะขุด Ethereum เป็น main หลักไว้ก่อน เสร็จแล้วถ้าเกิดว่า Ethereum มันขึ้นถึงราคาที่ผมพอใจนะ เหมือนในคลิปแล้วกันเนาะที่ผมออกมาบอกว่าเอ้ยถ้าถึง 4,900 เดี๋ยวผมจะขายเนี่ยแถวโซนตรงเนี้ยก็อาจจะพิจารณาค่อยๆลินขายทีละนิดละหน่อยนะ เราก็ขายมาได้เป็น US แล้วเราก็มาปั่นต่อเวลาที่มันย่อลงมาอะไรเงี้ยนะก็ว่ากันไปเนาะเป็นกลยุทธ์ของแต่ละคนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นของสายที่เก็บเนี่ยเขาก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับรอมันนู่นอะปะทุไปที่ 6,000 นะเขาก็จะได้แก็บค่อนข้างกว้างทีนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเงินที่มหาศาลขึ้นมา เอาเป็นว่าใคร จะเป็นสายไหนเนี่ยก็ควรจะเลือกนะครับแต่ถ้ากรณีที่เป็นขาขึ้นนะ กราฟยังดูเป็นขาขึ้นทั้งหมดเนี่ยก็แนะนำว่า ขุดเก็บไว้ก็ดี ให้แบ่งส่วนแล้วกันนะส่วนหนึ่งก็ขายออกมาเป็นค่าไฟหรือเป็น ค่า reward เป็นรางวัลให้กับตัวเองให้รางวัลตัวเองเนาะทำงานมันเหนื่อยขันน็อตมันเหนื่อยแล้วนะก็เนี่ยก็มา ขายกินก่อนนะแล้วส่วนหนึ่งเก็บไว้นะรอเวลาที่มันเติบโตแล้วกันเนาะ ประมาณนี้เลย โอเคครับก็สรุปท้ายคลิปดีกว่าเนาะเริ่มพูดเว่นเวอร์ไปเยอะแล้วท้ายคลิปเนี่ยสรุปสั้นๆว่าอย่างนี้นะครับหนึ่งเลยเพื่อนๆต้องดูการ์ดก่อนนะว่าการ์ดของเพื่อนๆเนี่ยมันเป็นตระกูล LHR หรือว่า non LHR ถ้าเกิดใครงงว่าเอ้ยมันคือการ์ดอะไรยังไงนะครับก็ ไปดูในคลิปการ์ดแต่ละรุ่นแล้วกันเนาะผมพยายามทำมาแล้วแต่ว่า LHR เนี่ยก็คือ Light Hash Rate มันจะขุดตัว Ethereum กับ Ergo เนี่ยได้น้อยนะครับทีนี้แต่อัลกอริทึมอื่นเนี่ยยังได้เท่าๆกันเนาะอันนี้นะต้องเลือกการ์ดดูการ์ดก่อนว่าเป็นการ์ดแบบไหนนะครับอันที่2เนี่ยลองไปกดคำนวณใน What to Mine ดูนะว่าเหรียญไหนเนี่ยเอ้ยมันดู profit ดีนะครับเราก็สามารถขุดเหรียญที่เป็น profit ดีในตอนนั้นเลยก็ได้ หรือกรณีที่เราไม่อยากจะขุดเหรียญนั้นเนี่ย Ethereum เนี่ยตอนนี้ก็ยังเป็นเหรียญที่แบบว่าขุดแล้วได้ profit ที่ดีนะครับกินไฟน้อยการ์ดเย็นๆนะครับอันนี้นะก็ถือว่าเป็น choice ที่ <laughs> เขาเรียกว่าเลือกแล้วก็ไม่น่าจะผิดหวังในตอนนี้นะอ่ะอันที่3นะครับ เพื่อนๆควรจะต้องเลือกสายก่อนนะว่าหรือว่าวางแผนแล้วกันเนาะไม่ใช่เลือกสายแล้วกันวางแผนเกี่ยวกับการทำ money management ส่วนหนึ่งเลยนะครับมันก็จะคล้ายๆการเทรดนั่นแหละนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ย มันเป็นการขุดแล้วกันเนาะก็คือเราขุดเหรียญมาได้เนี่ยเราขายเลยทั้งหมดไหมเฮ้ยหรือว่าเราจะเก็บไว้เก็งกำไรต่อดีเนี่ยมันเป็นแนวนี้เนาะซึ่งคอนเทนต์พวกนี้เนี่ยผมทำไปแล้วเนาะว่าตกลงเราเป็นสายไหนนะครับก็ลองเลือกกันดูนะโอเคเนี่ยมันก็เลยจะเป็นที่มานะว่าขุดเหรียญไหนดี มันก็ไม่มีอะไรตายตัวนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าเหรียญไหนมันจะขึ้นแบบพุ่งพรวดเนาะหรือว่าถ้ารู้เนี่ยถ้าเราเป็นคนผู้อย่างรู้เนี่ย เราก็เลือกไปขุดเหรียญนั้น หรือขุด Ethereum แล้วแลกไปเป็นเหรียญนั้นก็ได้นะครับ เหมือนอย่างคล้ายๆชิบะเนาะผมก็ขุดมาเล็กๆน้อยๆอยู่ๆมันก็พุ่งพรวดขึ้นไปเนี่ย เราก็เหมือนได้กำไรเฮ้ยขุดวันนั้นเนี่ยแค่วันเดียวเนี่ยโอ้โหกำไรเป็นหมื่นเลย ผมก็เลยแบบเฮ้ยนี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ยอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเอาเป็นว่าเราไม่รู้นะว่าเหรียญไหนเนี่ยมันจะพุ่งขนาดไหนอะไรเงี้ยนะครับ ก็อยู่ที่การเก็งแล้วก็ แนวทางการ manage แล้วกันmanagement เรื่องของเหรียญเรื่องของเงินแล้วกันเนาะว่าเราจะกาวเหรียญไหนอะไรเงี้ยนะก็ว่ากันไปเนาะ แนวทางก็จะประมาณนี้เนาะก็คงจะได้ไอเดียกัน สุดท้ายนะครับก็คงจะขุด Ethereum กันเหมือนเดิม <laughs> โอเคเนาะท้ายคลิปนะครับ ขออนุญาตฝากร้านเหมือนเดิม iPitch Studio ใน Shopee นะครับ ขายแท่นเหล็ก Hardwood นะครับ แล้วก็พวก riser card นะครับ ถ้าใครเป็นสายขุดที่ประกอบเองนะครับ ก็ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครที่ไม่อยากจะประกอบเองนะครับ อยากจะให้ผมประกอบให้นะครับ ก็ ติดต่อผ่าน iPitch Studio ใน Line Official นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม